เอามาแล้วครับท่านผู้ชม เอาผมเพิ่งฉีดพ่นฟีโรโมนเมื่อสักครู่เนี่ยครับแล้วกลับไปเอากระเบื้องมาใส่หลังคาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้วันหยุดครับ ถึงฤดูกาลล่อผึ้งโพรงป่าแล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูการ ล่อผึ้งโพรงป่ากันนะครับก่อนอื่นนะครับต้องเตรียมกล่องนะครับเผากล่องแล้วก็ ฉีดพ่นฟีโรโมน และไข่ผึ้งให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะไปตั้งกล่องล่อผึ้งโพรงป่ากันนะครับไปครับ ใช้มอเตอร์ไซค์ไปครับวันนี้ เดี๋ยวลุยกันครับ เราจะลุยป่าข้าวโพดไปนะครับ ลุยดงข้าวโพดไปดูนะครับ ล่องห้วยข้างล่างนะครับที่ผมล่อผึ้งไว้เมื่อปีก่อนนะครับโอ้โห ว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหหญ้ารกมาก ปีก่อนผมล่อแถบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้กล่องนี้ กล่องนี้ก็ยังอยู่นะครับ อ๋อเดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดแล้วก็ตั้งไว้นะครับ กล่องนี้ก็ยังอยู่ เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ น้ำท่วมนะครับแถบแถบเนี้ยเป็นลำห้วยครับ โอ้โห ลงไปดูข้างล่างอีกนิดนึงนะฮะ เนี่ยยังเป็น ลำห้วยยังมีน้ำอยู่เลย ปีที่แล้วก็ตั้งไว้แถบนี้นะครับ โอ้อยู่ข้างในกล่องนึง เป็นไงบ้างกล่องนั้น โอ้โห กล่องนั้น ยังมีผึ้งอยู่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับต้องทำความสะอาดก่อน ถางหญ้าก่อน แล้วก็ วางไว้แถบนี้อีกสองนะครับ นี่กล่องนี้ยังมีผึ้งอยู่เห็นไหมฮะ นี่กล่องนี้ยังมีผึ้งอยู่ นะครับ ตรงนี้อีกกล่องนึง กล่องนี้ไม่น่าจะเหลือแล้วนะครับเพราะไม่มีหลังคาให้เขานะครับ ไม่มีครับ แล้วก็อยู่ข้าง ตรงนี้อีกกล่องนึงโอ้ล้มไปละ กล่องนี้ก็ล้มไปละนะครับ เดี๋ยวจะมา เก็บกวาดทำความสะอาดนะครับ ตั้งไว้จุดนี้สามกล่องครับท่านผู้ชมครับ จุดนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับทำความสะอาดแล้วก็ ตั้งไว้นะครับหนึ่งจุดแล้วนะครับ มาดูจุดที่สองครับในร่องห้วยนี่แหละครับ จุดที่สองครับ ตรงนี้ครับ ทำความสะอาดแล้วก็ ฉีดพ่นฟีโรโมนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวฉีดให้ท่านผู้ชมได้ดู ฟีโรโมน สูตรเข้มข้นของอาจารย์หนานต่อย นี่ ฟึดฟึด ฉีดไว้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ อันนี้เป็นจุดที่สองของ วันนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สามครับ จุดที่สามนะครับและไม่ลืมที่จะฉีดพ่นฟีโรโมน สูตรเข้มข้นของอาจารย์หนานต่อยนี่ ปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ดเลยนะครับ โอเคนะครับนอกจากเรา จะฝังกลิ่น ไข่ผึ้งไปแล้วนะครับเรากระตุ้นด้วยฟีโรโมนนะครับ จุดที่สามนะครับ หน้าโล่งหลังทึบนะครับ เนี่ยด้านหน้า ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูจุดที่สี่ครับ จุดที่สี่ก็อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณสัก หกเมตรนะฮะ จุดที่สี่ อ่าจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ได้ทุกปีฮะ ปีละสองรังสามรังนะครับ อ่ากระตุ้นด้วยฟีโรโมนสูตรเข้มข้นของอาจารย์หนานต่อยอีกสักรอบปึ๊ด ปึ๊ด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  ปึ๊ดปึ๊ดนะครับ อืม อ่านะฮะ เรียบร้อยไปเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปครับ ครับตรงนี้เป็นจุดที่ห้าครับ อ่า จุดที่ห้านะครับวันนี้ ตอนนี้จุดที่ห้าแล้วนะครับ หน้าโล่งหลังทึบนะครับสูตรผมหน้าโล่งหลังทึบแล้ว ไม่พลาดนะครับที่จะ กระตุ้นด้วยฟีโรโมนสูตรเข้มข้น สูตรอาจารย์หนานต่อยนี่ ฉีดไปเลยนะครับปื๊ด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  ของเรามีเยอะครับ ฉีดให้ฉ่ำไปเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับอ๋อแล้วอย่าลืมนะครับนี่ น้ำมันเครื่องเก่านะครับ เติมไว้เพื่อป้องกันมดครับ อย่าให้มดขึ้นนะครับอย่าให้มดขึ้น ระวังจิ้งจกมด แล้วก็อยากใยแมงมุมนะครับเป็นอันใช้ได้นะครับนี่จุดที่ห้าแล้วครับ ตรงนี้เป็นจุดที่หกนะครับ จุดที่หก อ่าพ่นครับพ่นอ่าปื๊ด จุดที่หกนะครับ แล้วก็ น้ำมันเครื่องเก่าครับ นี่ นี่จุดที่หกครับ จุดเจ็ดแปดเก้าอยู่ข้างล่างครับ จุดที่เจ็ดครับ จุดที่เจ็ดนะครับ จุดที่เจ็ดจุดที่เจ็ด ตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่แปด จุดที่แปดแล้วก็จุดที่เก้าอยู่ตรงนี้ครับ ใกล้กันเลยนะครับเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้าอยู่ด้วยกันแถบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดที่สิบครับนี่ก็จุดที่สิบนะครับ จุดที่สิบ หันหน้าลงทางลำห้วยนะครับด้านหลังทึบเป็นกอไผ่ครับจุดที่สิบนะครับ เอามาแล้วครับท่านผู้ชม เอาผมเพิ่งฉีดพ่นฟีโรโมนเมื่อสักครู่เนี่ยครับแล้วกลับไปเอากระเบื้องมาใส่หลังคาครับ ปรากฏว่า อะไรเนี่ยมาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาสำรวจหรือว่ามาทำอะไรกัน นะครับจุดที่สิบเอ็ดจุดสุดท้ายของวันนี้นะครับผมตั้งกล่องล่อไว้สิบเอ็ดจุดครับ เพิ่งฉีดพ่นฟีโรโมนไปเมื่อสักครู่แล้วกลับไปเอาหลังคานะครับเห็นไหมฮะ จะจะเลยนะฮะจะจะเลย แม่จุดที่สิบเอ็ดครับผม โอเควันนี้เดี๋ยวผมไปภารกิจอื่นก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับฝาก ฟีโรโมนสูตรเข้มข้นของอาจารย์หนานต่อยด้วยใช้ได้ผลดีอย่างนี้เลยครับขอบคุณและสวัสดีครับผม